สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงหมอลำพาไปเพลิน channel นะ วันนี้นะครับมีคิวงานของนกพงศกร มึงมาแหกตาดู บักบ่ได้หนังสืออ่า <laughs> อันนี้คืออารมณ์ของนกพงศกรนิดนึงนะ <laughs> ก็คือว่าเป็นงานของนกพงศกรนะที่เยอะมากๆเลยนะครับ เยอะจริงๆ เพราะว่ามีคนสบประมาทนกพงศกรไว้นะว่าเอองานก็ไม่ค่อยมีทำเป็นมาคุยนะ ประมาณนี้นกพงศกรเขาก็เลยจัดให้เลยนะครับ กับตารางงาน แล้วเดี๋ยวแอดจะมาอ่านให้ฟังอีกทีนะครับนะ เอาให้แบบจุกกันไปเลยนะว่างานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเนี่ยคิวงานเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันปังขนาดไหนนะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ลานจอดรถกินซ่ารังสิต พี พี เอส เฮียตะวัน วันที่สองกุมภาพันธ์ลานจอดรถปั๊มปตทปู่เจ้าสมิงพราย บุษยมาศนะครับ พี พี เอส เฮียตะวัน วันที่สามกุมภาพันธ์ตลาดลาวบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ลองหาดูได้นะครับ เพราะว่าผมทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วอ่านไปแล้ว <laughs> แต่ว่าเอามาอ่าเป็นจุดที่ทำให้ทุกคนเห็นแล้วกันว่าคิวงานของหมอลำเสียงวิหคเนี่ยยาวตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบเก้าเลย นั่นก็คือ ที พี เอส เฮียตะวันกทมนะครับ จบด้วยกทมกทมคือสามวันเลยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะจ๊ะ โอ้โห งานเต็มเลยนะครับ ก็คือจะว่างวันที่แปดกุมภาพันธ์เท่านั้นเอง ว่างแค่วันเดียวครับนะ กับวันที่เพิ่งผ่านไปนะ ว่างแค่วันเดียว วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดเนี่ยเราไปเจอกันที่วัดฟ้าหยาด บ้านฟ้าหยาด ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เสียงวิหกอีกนั่นแหละนะครับนะ ถ้าใครรักใครชอบเสียงวิหกก็ไปรับชมได้นะ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ อันนี้เราทำสื่อนี้ แต่ว่าเราก็ทำสื่ออื่นด้วยนะครับ เราก็ให้กำลังใจสื่ออื่นด้วยเช่นกันนะ ใครอยากไปรับชมวงอื่นๆ ถ้ารักวงไหนก็ไปวงนั้นครับ แอดทำสื่อตรงนี้ แอดก็จะเชียร์เสียงวิหกนะ แต่ถ้าแอดทำสื่อของวงอื่น แอดก็เชียร์วงอื่นนะครับ ก็เหมือนกับว่าเอาวงอื่นๆมารวมกันอยู่ที่สื่อสื่อนี้สื่อเดียวนะ เชียร์น้องยูกิ เชียร์นกพงศกร เชียร์บอยสิริชัย เชียร์เพชรบ้านแพงอะไรเงี้ยก็รวมๆกันไป เพราะว่าหมอลำทุกคนเขารักกัน เอฟ ซี อย่าดราม่าครับ เอฟ ซี ก็รักศิลปินก็รักไปนะ อย่ามาเหมารวมนะครับ อย่ามาดึงคนนั้นดึงคนนี้ให้ไปทะเลาะกันนะ อย่าสร้างประเด็นนะครับ ยังไงวันนี้ก็ไม่ได้มาบอกคิวงานเนาะ คือบอกไปตั้งแต่ อี พี แรกแล้วนะครับ ก็ไปหาดูกันได้ แต่จะบอกถึงความปังของหมอลำเสียงวิหกแล้วกันว่า หนึ่งถึงยี่สิบเก้า คืองานเต็มครับ เว้นวันที่แปดคือวันพักผ่อนนะ <laughs> โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ